เปิดดูดวงชะตา สายมูเตลูต้องหัน ชายหญิงใดที่เกิดในปีมะแม ธาตุทอง ขันสา เป็นเทวดาผู้หญิง มิ่งขวัญนั้นสิงอยู่ที่ต้นทองหลางและต้นไผ่ ท่านว่าผู้ที่เกิดปีมะแมนี้เป็นคนมีสติปัญญาปานกลาง และไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่ เป็นคนคิดมาก คิดอยู่ แต่ก็ไม่ทำตาม ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นัก ชอบทำตามแนวคิดของคนอื่น เกรงใจคนในบางคราวจะหยิ่งทะนง ลักษณะการพูดจาเด็ดขาด เอาการเอางานในเบื้องต้น พอไปพอมาแล้วไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ และอาสาเจ้านายดี ชอบแสวงหาความรู้ใส่ตัว เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองมักเก็บไว้ไม่อยู่ เพราะเป็นคนมักง่ายใจง่าย มีเท่าไหร่นั้นจะจับจ่ายใช้สอยให้หมด แล้วไปหาใหม่เอาข้างหน้า หากเป็นชายท่านว่ามักมากในเรื่องอารมณ์ ชอบมั่วสุมในทางมิจฉาชีพ หากว่าเป็นผู้หญิงแล้ว เป็นผู้หญิงนั้นจะมีวาสนาที่ดีและมีเสน่ห์มาก ใครเห็นใครก็รัก สภาพส่วนตัวทั่วไป มักชอบเป็นผู้ตามมากกว่าผู้นำ ไม่สู้จะขัดใจเพื่อนฝูงสักเท่าไหร่ ชอบเดินทางไกล หากทำข้าราชการหรือนักธุรกิจนั้น จะมีการเดินทางไปต่างแดนหลายๆ ครั้ง ท่านว่าผู้ที่เกิดปีนี้มักไม่มีพิถีพิถันในการแต่งตัวมากนัก การที่เอาใจมิตรสหายมากนี่เอง ทำให้ตัวเองต้องลำบาก ยากจน และไม่มีใครอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านผู้เกิดปีมะแม สิริตกอยู่ที่มือซ้ายของพรพรหมอาทิตย์เป็นปาก ท่านว่าคำพูดคำจานั้นมักแข็งกระด้าง ฟังไม่ค่อยถูกหูใครๆ วาจาที่พูดออกไปมักเกิดความโง่เขลาเบาปัญญา หาสาระมิได้เลย วันอังคารเป็นใจ ท่านว่าใครรู้จักออกจากปาก คานวานไซรับอาสาจนตัวตายเลยทีเดียว มักเชื่อคนง่าย เป็นคนมักหลงเสน่ห์เพศตรงข้าม จนลุ่มหลงงมงาย หากว่าเป็นผู้หญิงนั้น มักชอบชายที่เอาใจเก่ง ทั้งคู่มักชอบสรรเสริญเยินยอ สเลาะเอาใจใส่ ไปสารทิศใด มักมีศัตรูและมิตรสหายพร้อมกัน สุขเป็นที่นั่ง ท่านว่ามักมากในเรื่องอารมณ์ เก็บทรัพย์ไว้ไม่อยู่ มีเท่าไหร่นั้น มักใช้จนหมดตัว ชอบเรียนวิชาทางลี้ลับ เชื่อโชคลาง ของขลังเวทมนต์ เป็นผู้ชาย มักปากว่ามือถึง มีเมียเอาง่ายๆ หากว่าเป็นผู้หญิงแล้ว มักหลงหลังสายคนอื่น เอาใจเก่ง จะมากสู้หลายผัว อาภัพคู่ครอง ในความโชคลางนั้น ก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ จันทร์กับพุธเป็นมือ ท่านว่าทำกิจการหรืองานใดๆนั้นได้แทบทุกชนิด แต่ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่เลย มีความอดทนอย่างมาก มีสติปัญญาสูง สู้เพื่อนฝูงไม่ค่อยได้ หากทางแข็งทางอารมณ์แล้วจะมีความอดทนพยายาม ต่อสู้บากบั่นจนได้ดี และมีความเป็นเลิศ มักเป็นคนปากว่ามือถึง อาสาให้คนอื่นใช้งาน เป็นคนสู้ไม่ถอย วันพฤหัสบดีและเสาร์นั้นเป็นเท้า ท่านว่ามักเป็นคนชอบเดินทางไกลๆ นักสันทัดธุรกิจ ติดต่อการค้า ถ้าเป็นนักเรียน นักประชาสัมพันธ์ จะมีสำนวนยั่วยวน ปะปนด้วยราคะ มีชื่อเสียงรวดเร็ว ผู้ที่เกิดปีมะแม หากว่าเกิดในเวลากลางวัน ไม่สู้ดีนัก เพราะจะลำบาก เหน็ดเหนื่อยทั้งกายและจิตใจ หากว่าเกิดในเวลากลางคืนแล้วก็ จะมีความสุขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ชายจะได้เมียดี เป็นผู้หญิงนั้นจะอาภัพผัว ปีมะแม สัญลักษณ์ แพะ ชาติภูมิ เทวดาผู้หญิง ธาตุทอง มิ่งขวัญโชคลาภ ต้นทองหลาง และต้นไผ่ ผู้ที่เกิดปีมะแมนั้นมีความสง่างาม มีเสน่ห์ เป็นศิลปิน มีพรสวรรค์ และรักธรรมชาติ นอกจากนั้นแล้วยังมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าบรรดาผู้เกิดปีอื่นๆอีกด้วย ความนุ่มนวลนี้มีมารยาทที่งดงาม และมีเสน่ห์ ทำให้มีคนเข้ามาหลงรัก และชื่นชอบอยู่มากมาย ผู้เกิดปีมะแมนี้ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองและปลอดภัยนัก โดยต้องการความรัก ความคุ้มครองตลอดเวลา ไม่ชอบเผชิญหน้า ไม่ชอบตัดสินใจเรื่องหนักๆด้วยตนเอง และมักปฏิเสธที่จะอยู่ข้างที่มีแววจะแพ้เอาดื้อๆเลย เมื่อยามมีข้อขัดแย้งกัน คนที่เกิดปีมะแมนั้นเป็นคนสร้างฝัน แต่บางครั้งก็มองโลกในแง่ร้าย ลังเล กังวล วิตกจริตมากเกินไป คนที่เกิดในปีนี้ค่อนข้างขี้เกียจ ดังนั้นหากสบโอกาสแล้วก็พร้อมจะยอมแต่งงานกับคนที่ร่ำรวยเพื่อความสะดวกสบายของตนเอง นอกจากนี้นะ ชาวปีมะแมนั้นยังหมกมุ่นกับรูปร่างของตนเอง ด้วยคิดว่ารูปลักษณ์ภายนอกส่งผลต่อความมั่นคงทางจิตใจ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่มั่นใจในตัวเอง ชาวมะแมนั้นจะไม่ยอมออกจากบ้านไปไหนเด็ดขาด นอกจากนี้เป็นพวกที่ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเด็ดขาดด้วยความคิดของตนเองเลย คนที่เกิดปีมะแมชอบศึกษาเรื่องลี้ลับเพื่อตนจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องที่ไม่มีใครรู้ นอกจากนั้นยังชอบอ่านหนังสือเรื่องโหราศาสตร์และโชคชะตาราศี จึงไม่แปลกใจที่คุณจะพบหมอดูที่เกิดในปีมะแมอยู่บ่อยๆ คนที่เกิดปีนี้เป็นคนไม่มีระเบียบ ดังนั้นจึงไม่เหมาะที่จะทำธุรกิจ และควรหันมาเป็นสร้างฝีมือ ศิลปิน หรือนักเขียน อาชีพใดๆก็ตาม ที่จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะทางศิลปินนั้น คนเกิดปีมะแมเป็นคนโรแมนติก อ่อนไหว อ่อนหวาน และเป็นคนที่รักของผู้อื่น เมื่ออยู่ในความสัมพันธ์แล้ว คนที่เกิดในปีนี้อาจจะเจ้ากี้เจ้าการและขี้เกียจไปบ้าง นอกจากว่าเป็นคนนุ่มนวลและสร้างเอาใจ จึงทำให้ใครๆนั้นก็ติดเสน่ห์ถอนตัวไม่ขึ้นอยู่เสมอ
สัญลักษณ์ประจำวันเกิด วันอาทิตย์ แพะกลางตลาด วันจันทร์ แพะเศรษฐีเลี้ยง วันอังคาร แพะตาบอด วันพุธ แพะราชครูเลี้ยง วันพฤหัสบดี แพะพระโพธิสัตว์เลี้ยง วันศุกร์ แพะสาธารณะ วันเสาร์ แพะอัปมงคล คู่นักษัตรที่ดี คู่ที่เหมาะสม ปีกุล คู่ที่พอใช้ ปีมะเมีย ปีมะโรง คู่ที่พอเข้ากันได้ ปีวอก ปีมะเสง ปีจอ คู่ที่ไม่ถูกโฉลก ปีชวด ปีฉลู ปีละกา ปีขาล ปีมะแม ทำนายตามลักษณะเดือนในปีมะแม ท่านผู้เกิดปีมะแม เดือนห้า เดือนหก หรือเดือนเจ็ด ได้แก่ แพะมันไม่มีลูก ธาตุทองลูกบวบ ท่านว่ามักเป็นคนใจบุญสุนกุศล ให้ทางสงสารคนทั่วไป ชอบแสวงหาวิชาความรู้ต่างๆ ให้กับตัวเอง หากว่าทำราชการจะได้ดี ทำสวนทำนานั้นพอประมาณตัว ทำการค้าขายธุรกิจได้กำไร พอมีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนตนเอง
ท่านผู้เกิดปีมะแม เดือนแปด เดือนเก้า หรือเดือนสิบ ได้แก่ แพะคดเลี้ยงรีดนม ธาตุทองผสม ท่านว่ามักเป็นคนอาภัพ จะต้องทำงานหนัก มีคนเบียดเบียนอยู่เสมอ พึ่งพาอาศัยญาติมิตรไม่ได้ มีแต่เขาจะมาเบียดเบียนตน หากว่าทำข้าราชการจะไม่ดี หากทำไร่ทำนาจะดี การติดต่อค้าขายธุรกิจนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้า มีผลกำไรงดงาม ท่านผู้เกิดปีมะแม เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง หรือเดือนอ้ายนั้นได้แก่ แพะตาบอด ธาตุทองขาว ท่านว่ามักมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน มีสติปัญญาดี เรียนวิชาเอาตัวรอดได้ดี มักมีฝีมือและเท้าพิการ และเป็นรอยตำหนิ หากว่าทำราชการไม่ก้าวหน้า หากทำสวนทำหนวนทำนา และประกอบธุรกิจค้าขายส่วนตัว จะมีความก้าวหน้าความเจริญ มีชื่อเสียงระบือกือไกลเลยทีเดียวแหละ ท่านผู้เกิดปีมะแม เดือนหยีได้แก่ แพะพญาเลี้ยง ธาตุทอง ท่านว่า
เป็นคนที่ใจบุญสุนทาน มีสติปัญญาไหวพริบดี ฉลาดรู้เท่าทันคนทั่วไป
หาก
ว่าทำข้าราชการหลวงแล้ว จะมีความก้าวหน้าความเจริญ มีคนรักใคร่เอ็นดู สนับสนุนอยู่เสมอ หากว่าทำไร่ทำนาค้าขายนั้นก็จะดี มีทรัพย์มากทำนายตามลักษณะวันในปีมะแม
ทำ
วันอาทิตย์ แพะกลางตลาด มักสัตว์เซพเนจร ไม่สู้ดีนัก วันจันทร์ แพะพญาเลี้ยง มักเจ้าสำราญ วันอังคาร แพะตาบอด มักขี้โรค อาภัพคู่ มิสู้ดีนักแล วันพุธ แพะราชครูเลี้ยง มีสติปัญญามาก ดีนักแล วันพฤหัสบดี แพะพระโพธิสัตว์เลี้ยง มีสติปัญญามาก วันศุกร์ แพะสาธารณะ มักอาภัพ ลำบากใจ วันเสาร์ แพะอัปมงคล มักไร้ญาติขาดมิตร สัตเซพเนจรลักษณะวันและเดือนต่างๆในปีมะแม
ลัก
ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์ วันเสาร์ เดือนห้า และเดือนสิบเอ็ด ได้แก่ เทวดาหญิงขี่แพะ ท่านว่าคนผู้นั้นเป็นคนใจบุญสุนทาน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนทั่วไป ซื่อสัตย์สุจริต มีสติปัญญาดี ทำข้าราชการนั้นพอประมาณปานกลางหากว่าทำการค้าขายธุรกิจส่วนตัวติดต่อนั้น
หาก
จะมีความเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์มากมาย เหลือกิน เหลือใช้ ท่านผู้เกิดวันจันทร์ หรือเดือนหก เดือนสิบสอง ได้แก่ คนเมาพายเรือ ท่านว่าคนผู้นั้นมักขี้โรค เจ็บป่วยได้บ่อยๆ และอยู่เสมอ มีเงินทองของรักมากก็เก็บไม่อยู่ ชายนั้นจะมีเมียจะเป็นคนเจ้าชู้ ผู้หญิงมักง่ายหย่าร้างกัน บ้านเรือนนั้นมักมีอยู่จะไม่มีความสุข จะลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพของตนเอง ท่านผู้เกิดวันอังคาร เดือนเจ็ด เดือนอ้าย ได้แก่ เทวดาขี่มัชฌิพล ท่านว่าคนผู้นั้นมักมีอำนาจวาสนาอย่างมาก มีคนยำเกรง หากไปท้องถิ่นใด มักไม่ค่อยได้ดี จะเจ็บไข้ได้ป่วย หากว่าทำข้าราชการ จะมียศถาบรรดาศักดิ์สูง ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู ค้ำชู ทำรั้วทำนานั้นไม่ค่อยจะดี หากว่าค้าขายติดต่อจะได้ดี มีเงินทองมาก ท่านผู้เกิดวันพุธ หรือเดือนแปด เดือนหยี ได้แก่ นางพญานั่งแท่น ท่านว่าคนผู้นั้นจะมีโชควาสนาได้ร่างจากคนทั่วไปเสมอ เป็นชายท่านว่าจะมีบุญมีอำนาจมากมาย เป็นหญิงท่านว่าจะได้เป็นคุณหญิงคุณนาย มีทรัพย์บริวารมาก อยู่ร่มเย็นเป็นสุขดี ท่านผู้เกิดวันพฤหัสบดี เดือนเก้า เดือนสาม ได้แก่ มนุษย์ขี่ช้าง ท่านว่าคนผู้นั้นเมื่อน้อยจะพลัดพรากจากพ่อแม่พี่น้อง ตกระกำลำบาก เมื่อเติบใหญ่นั้นจะละเหเร่ร่อนไปต่างแดนที่อยู่อาศัยลำบาก
หา
เข้าช่วงวัยชรา จะมีทรัพย์สินใช้จ่าย หากว่าเป็นผู้ชายจะมีเมียร่ำรวย หากเป็นหญิงแล้วก็จะอาภัพคู่ครอง ท่านผู้เกิดวันศุกร์หรือเดือนสิบ เดือนสี่ ได้แก่ เทวดาขี่นาคราช ท่านว่าคนผู้นั้นมักใจร้อนโกรธง่ายหายเร็ว เอาใจตนเองเป็นใหญ่ เจรจาสามหาวโอ้อวด มีทิฏฐิมานะ เป็นคนทะเยอทะยาน ใฝ่สูงเกินตัว หากว่าทำข้าราชการดีมีอำนาจ ส่วนจะทำมาค้าขาย ทำสวนทำนานั้นไม่ดีเลย
หากว่าท่านใด
ได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วย เพราะหากนี้จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น